เอานะ โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้โหเหี้ยไม่ไหวว่ะ
ไปยัง
มาบังมาไม่ไหวแล้วหนัก
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะบังเดี๋ยวนะ เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวได้ยกอ่ะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะมาตายแป๊บนึง เดี๋ยวมันตาย เอาหนึ่งสองฮึบใหญ่ บอส
โอ้ยใหญ่
ใหญ่
ได้ข่าวว่าตัวนั้นใหญ่กว่า
บังดึงสวิงถอยหลังออกไปเลย ดึง ดึงไปเลยดึงไปเลยด้วย อุ้ยใหญ่ใหญ่อะเนี่ย เนี่ย นี่ สองตัว อ่า
ตากล้องเรซซิ่งถ่าย
ใหญ่
ต้องต่ำ
เข้าแผ่นนี้เลยเนี่ย
เออเออ
นั่นแหละมิด
เออ
อ่า นั่นแหละใหญ่จริง
ไม่บอสต้องมาถ่ายบ้างนะ
เดี๋ยวมันก็มามุมเนี้ย เงามันบัง
เออบอสต้องมาถ่ายบ้างนะ
อ่า
ต้องราดน้ำมันหน่อยวะ
สาม สองหนึ่ง โอเค
มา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 
มา
มาเร็ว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  ลื่นจัดเลยโหใหญ่จริงว่ะ
มาจ้า
ใหญ่
หนึ่งสองสามหมานหมาน
เมื่อกี้ตกใจเลยกินทิ้งโทรศัพท์เลยอ่ะ
โอเคครับ
ว่าแต่ละ ของมีเรายัง
อ่ะอ่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง
ต้องตัวเองหน่อยได้ไหม
หนึ่ง
ต้องให้ช่างภาพมิดแล้วล่ะผมเละเลย
สอง โอเค